สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปภาพรวมสำหรับเดือนสิงหาคม 2567 กัน สำหรับในเรื่องการงาน ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยติดอยู่ในสภาวะที่ไปไหนก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ ทุกอย่างมันดูหยุดนิ่งหยุดชะงักมากๆนะคะ ทำให้ตัวของคุณเนี่ยรู้สึกไม่พอใจ รู้สึกไม่ค่อยมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ แล้วก็อยากที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้สักทีอะ เพราะว่าหลายๆโอกาสนะคะ มันยังไม่เป็นใจนะ แต่ว่าพอมาในเดือนนี้เนี่ย เรามองว่าตัวของคุณจะเจอหนทางนะคะ จะมีลู่ทางใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของการงาน บางคนเนี่ยมีในเรื่องของการที่เราจะได้ไป up skill เพิ่มเติมนะคะ เราจะได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเปิดโลกของคุณให้มันกว้างมากขึ้น ทำให้ตัวคุณเนี่ยมี option ในชีวิตเข้ามานะคะ สามารถที่จะเลือกงานได้มากขึ้น สามารถที่จะต่อรองได้มากขึ้น สถานการณ์เนี่ยมันกำลังจะพลิกไปในทิศทางที่ดีกับคุณมากกว่าเดิมนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความกระตือรือร้นนะ จะมีแรงบันดาลใจมากขึ้นหลังจากที่ชีวิตมันอยู่นิ่งอยู่กับที่อยู่มานานพอสมควรนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ถ้าสมมติว่าเรากอบโกยได้เนี่ย อยากให้รีบกอบโกยนะคะ โอกาสดีๆเนี่ยมันกำลังรอที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ชีวิตของคุณ มันกำลังที่จะหลุดหายไปนะ ดูสิเป็นไพ่8ถ้วยนะคะ คุณน่ะติดอยู่ในสภาวะที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตของคุณมาอย่างยาวนานมากๆนะคะ แต่ว่าพอถึงเวลาที่ตัวคุณจะได้มีโอกาสออกไปอ่ะ มันจะเป็นการที่เรา เดินออกมาโดยที่ไม่หันหลังกลับไป เราจะไม่เสียใจเลยนะคะ สำหรับคนที่ตอนนี้นะกำลังหางานอยู่ ในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ดีมากๆเดือนหนึ่งนะคะ ความสามารถของคุณจะไปเตะตาคนนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์งาน หรือว่าได้มีโอกาสไปคุยเกี่ยวกับ opportunity ใหม่ๆ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะดีกับคุณมากๆ อย่างน้อยถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้สนใจว่าตัวเนื้องานตรงเนี้ยมันโอเคกับคุณนะคะ อย่างน้อยอ่ะคือคุณได้สร้าง connection ในชีวิตเพิ่มมากขึ้น เพราะคนที่เขาจะเข้ามาถูกใจในความสามารถของคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบกว้างขวางมากๆอ่ะ เป็นคนที่เรามองว่าคุณน่าจะใช้ผลประโยชน์ในอนาคตด้วยกันได้นะคะ น่าจะได้มีการช่วยเหลือในเรื่องการงานซึ่งกันและกัน เป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าคุณได้ไปสัมภาษณ์งานนะคะ บอกได้เลยนะว่ามันน่ะจะมีโอกาส ใหม่ๆเข้ามา มี offer ใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้มีอะไรติดขัดเลยอะ ทุกอย่างมัน flow ได้ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับในเรื่องการเงิน ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกก่อนเนาะว่าชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นสักเท่าไหร่เลยในเรื่องของการหาเงิน มันเป็นช่วงเวลาที่ตัวของคุณเนี่ยติดอยู่ใน comfort zone ของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีงานประจำเนาะ คือคุณก็จะรู้สึกว่า ที่ได้มาเนี่ยมันก็โอเคแล้ว ไม่อยากที่จะขวนขวาย ไม่อยากที่จะหาอะไรเพิ่มเติม อยากที่จะใช้ชีวิตแบบสนุกสนุก อยากที่จะมีความรีแลกซ์ ไม่อยากที่จะแข่งขันเพื่อที่จะหาเงินอีกต่อไป เพราะแค่งานประจำมันก็เหนื่อยมากพอแล้วนะคะ หรือถ้าสมมติว่าคุณทำงานเป็นฟรีแลนซ์เนี่ย คุณก็จะติดอยู่กับลูกค้ากลุ่มเก่าๆ อยู่กับ comfort zone ของตัวเองอะคือไม่อยากมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะคะ มันก็เลยทำให้ต่อให้คุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสามารถมากแค่ไหนก็ตามแต่ คุณน่ะก็ยังอยู่ใน circle เล็กๆของตัวเองนะคะ ไม่ได้มีการแบบ ทำให้ชื่อเสียงที่เรามีอะมันกระจายไปให้กว้างไกลมากกว่าที่เป็นอยู่ แต่ว่าพอมาในช่วงเดือนนี้นะคะ เรามองว่าชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยจะมีความกระตือรือร้นมากขึ้น จะมีไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณน่ะจะรู้สึกว่าอยากที่จะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ อยากที่จะเป็นคนที่มีความมั่นคงมากกว่านี้ บางคนคือมี plan นะคะ อยากที่จะแบบเก็บเงินเพื่อสร้างธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือว่าเก็บเงินเพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย คือมันมีโปรเจกต์ลับๆที่คุณน่ะวางแผนไว้กับตัวเองอยู่ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วอะที่เราจะต้องเดินออกมาจาก comfort zone ของตัวเอง แล้วก็ทำอะไรที่มันแตกต่าง เพื่อที่ตัวของเราอะจะได้มีเงินมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ บอกได้เลยนะว่าไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไรก็ตามแต่ มันจะออกมาผลดีมากๆนะคะ แล้วก็ตัวของคุณน่ะจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำ จะมีแต่คนเข้ามา support แล้วก็มีแต่คนเข้ามาอุดหนุนนะ ถ้าคิดจะทำธุรกิจเสริมหรือว่าคิดจะออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองอะเรามองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ตัวของคุณเนี่ยจะสามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้นะคะ สำหรับในเรื่องความรักของคนโสด คนโสดคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณอยู่ใน comfort zone ของตัวเองค่อนข้างมากเนาะ คือเก็บตัวไม่ค่อยได้เปิดรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณอยู่ในสภาวะของสี่ดาบอะคือชอบที่จะอยู่คนเดียว ชอบที่จะมีโลกส่วนตัว ไม่ชอบให้ใครเข้ามายุ่งมาวุ่นวายกับตัวของคุณนะคะ มันก็เลยทำให้ มีคนหลายๆคนเนี่ยเขาต้องผิดหวังเพราะตัวคุณไม่เปิดใจยอมรับเขาเข้ามาในชีวิตพอมาในช่วงเดือนนี้เนี่ยเรามองว่าตัวของคุณน่ะจะเริ่มคิดที่จะเปิดใจเพราะว่าคุณเหงาคุณอยากที่จะมีใครบางคนอยู่ข้างๆนะคะบางทีอย่างเงี้ยเพื่อนในกลุ่มของเราอ่ะเขาก็หันไปมีแฟนไปมีคนรักบางคนคือมีครอบครัวกันแล้วเหลือแค่คุณแค่คนเดียวมันก็เลยทำให้คุณอดไม่ได้นะคะที่จะรู้สึกเหงาแล้วก็ว้าเหว่ในตอนนี้นะที่คุณเนี่ยเปิดใจนะคะเริ่มมองหาคนใหม่ๆก็มีคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆนะคือคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย เขาสามารถเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะคะผ่านจากในเรื่องของการงานการเงินมันมีผลประโยชน์ที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยได้มาเจอกันนะคะคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวสูงมากๆแล้วก็มีความเป็นผู้นำนะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะแบบ dominance นะคือเป็นคนที่ชอบออกคำสั่งนะคะชอบที่จะเป็นหัวหน้าชอบที่จะเป็นแบบ leader อะคนคนนี้นะคะแล้วเขาอะเป็นคนที่ รู้จักการพูดอะ มีจิตวิทยาในการโน้มน้าวจิตใจคนนะคะเป็นคนที่น่าสนใจมากๆอะแล้วเขาเป็นคนที่ จริงจังในเรื่องความรักพอตัวเลยนะคือถ้าเขาคิดจะจริงจังกับใครอะคนคนนี้หวังที่จะ settle down เลยคือหวังที่จะคบเพื่อแต่งงาน คบเพื่อสร้างครอบครัวไม่ใช่คนที่แบบเล่นๆในเรื่องความรักโอเคเมื่อก่อนน่ะอาจจะเป็นคนในประเภทนั้นนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับตัวของคนคนนี้เขาเติบโตมากขึ้นแล้วในวันที่มาเจอกับคุณมันก็เลยทำให้แนวคิดของเขาเปลี่ยนไปจากตอนแรกอะที่เป็นคนออกแนว friendly ขี้เล่นมีความเจ้าชู้นะคะตอนนี้เขากลายเป็นคนที่พร้อมในการที่จะโฟกัสกับคนแค่คนเดียวเรียนรู้กับคนแค่คนเดียว เรามองว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วเขาจะสามารถดูแลความรู้สึกของคุณได้ เป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยนะความสัมพันธ์ตรงนี้คือความสัมพันธ์อะมันจะมีการพัฒนาไปแบบรวดเร็วมากๆถ้าคุณพร้อมเปิดใจให้กับคนคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่ไม่ชอบให้อะไรอะมันติดขัดเนี่ยดูสิเป็น Knight of Swords ขึ้นมานะคะ เขาจะชอบให้สถานการณ์มัน โฟลว์ไปแบบเร็วๆคนคนนี้ค่อนข้างรุกหนักนะคะ คนที่เราพูดถึงนะคนคนนี้เนี่ยเขาสามารถเป็นได้ทุกลัคนาราศีเลยนะคะเดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนิดนึงว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Authority นะคะในตอนนี้เนี่ยคุณมีหน้าที่ที่กำหนดนะคะว่าคุณเนี่ยจะเอายังไงต่อไปกับชีวิตถ้าคุณพร้อมที่จะเปิดใจให้กับความรักความรักก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณแต่ถ้าสมมติว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจความรักก็ยังไม่สามารถที่จะเข้ามาหาคุณได้ Deception ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตัวของคุณเนี่ยมีการ ปิดตัวนะคะ มีการสร้างกำแพงขึ้นมาให้กับใครหลายๆคนที่อยากที่จะเข้ามาทำความรู้จักคุณ เพราะคุณเนี่ยยังไม่ได้ต้องการที่จะมีความรัก คุณรู้สึกว่าคุณสามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ คุณสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ New Love นี่ไงคะ ถ้าสมมติว่าคุณพร้อมที่จะเปิดใจให้กับความรักนะคะ บอกได้เลยนะว่าความรักครั้งนี้เนี่ย มันจะเป็นความรักที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จ เพราะคนคนนี้สามารถที่จะเป็นคนที่ใช่ให้กับคุณได้นะคะ This could be the one อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนโสดเนาะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์ของคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนคุยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มามาหายหายพอสมควรเลยนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคนคุยของคุณเนี่ย เขายังไม่ได้มีความจริงจังในความสัมพันธ์มากนัก คือเขาอะก็ treat คุณโอเคเลยนะ ในฐานะเพื่อน ในฐานะกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ แต่ถ้าพูดถึงในด้านโรแมนติกอะ คนคนนี้เขาจะทำให้คุณรู้สึกแบบหงุดหงิดใจ เพราะว่าความที่เขายังไม่พร้อมที่จะ settle down เขาก็เลยยังมีการเปิดโอกาสให้คนอื่นๆอีกนะคะ ยังมีการเปิด option อยู่ตลอดเวลาที่คุยอยู่กับคุณน่ะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันไม่ค่อย happy เลยนะคะ มีหลายๆครั้งนะคะที่คุณคิดอยากที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ เพราะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อะ มันไม่ได้เติมเต็มคุณ ไม่ได้ตอบโจทย์คุณ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าพอมาในช่วงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับตัวคนคุยอะ มันจะมีความจริงจังมากขึ้น สาเหตุที่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเพราะว่าตัวของคุณน่ะได้มีการพิสูจน์หรือว่าได้มีการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวคนคุยของคุณน่ะเขารู้สึกประทับใจมากๆ บางคนคือตัวของคุณน่ะมีการเดินทางไกลเพื่อที่ไปเจอกับเขา หรือว่าคุณทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขารู้สึกว่า ทำไมคุณถึงได้แบบดีกับเขาขนาดนี้อะ ทำไมคุณถึงได้แบบทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์ขนาดนี้ ทั้งๆที่ตัวของเขาเองก็ยังไม่เคยได้ทำอะไรดีๆให้กับคุณเลย บางทีคือเขายังแบบ เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความประทับใจแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอะยังไงก็แล้วแต่จะต้อง keep คุณอยู่ในชีวิต จะต้องมีคุณอยู่ในชีวิตให้ได้นะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันจะมีความจริงจังมากขึ้น ถามว่าตัวคนคุยของคุณเนี่ยเขาจะเลิกคุยกับคนอื่นไหม เรามองว่าอาจจะยังไม่ใช่ช่วงนี้ แต่ตอนเนี้ยคุณอยู่ในอันดับที่แบบ ท็อปที่สุดอะคือเป็นอันดับหนึ่งสำหรับเขาเลยสำหรับคนคุยของเขาอะเป็นคนที่สำคัญขนาดนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมี potential ในการที่จะได้พัฒนาไปเป็นคนรักกันอยู่นะคะ ขอแค่คุณอย่าเพิ่งยอมแพ้ในความสัมพันธ์นะแล้วต้องบอกก่อนว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างใช้เวลา take time มากๆ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบ Nine of Pentacles คือใช้เวลานานนะคะในการพัฒนา แต่ถ้าสมมติได้พัฒนามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากๆ ตัวคนคุยของคุณนะคะ เขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นได้ทุกลัคนาราศีเลยนะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้เป็นไพ่ Partnership ตัวคนคุยของคุณเนี่ย เขารู้สึกสนิทใจมากๆเลยนะ ทุกครั้งที่ได้คุยกับคุณ หรือว่าทุกครั้งที่ได้ใช้เวลาร่วมกันกับคุณ ไม่ว่าคุณกับเขาอาจจะมีระยะห่าง หรือว่ามีการที่ไม่ได้เจอกันเป็นเวลานานๆ อะไรอย่างนี้ ไม่ค่อยได้คุยกันนานๆ ใช่ไหมคะ แต่ว่าทุกครั้งที่ได้กลับมาเจอกันคุณสามารถที่จะทำให้เขารู้สึกสนิทใจได้ เหมือนคุณสองคนไม่ได้ห่างกันไปเลย Finances and Career นะคะ ตัวคุณกับคนคุยอะเรามองว่าบางคนคือทำงานในสายงานเดียวกัน หรือว่าทำงานในที่ทำงานเดียวกัน มีอะไรที่มันคล้ายๆกันนะในเรื่องของหน้าที่การงานที่สามารถมาคุยมาปรึกษามาช่วยเหลือกันได้ มันก็เลยทำให้คุณทั้งคู่อะบางทีต่อให้จะมีระยะห่างนะคะ แต่ก็ต้องกลับมาคุยกันด้วยเรื่องตรงนี้อยู่ดี ต้องมีการช่วยเหลือ ต้องมีการเกื้อกูลกันอยู่ Children นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับตัวคนคุยอะดูท่าทางจะเป็นความสัมพันธ์ที่มี age gap นะคะ คือมีช่องว่างระหว่างอายุค่อนข้างสูง อาจจะมีใครคนหนึ่งที่อายุมากกว่าในความสัมพันธ์ และอีกคนหนึ่งอายุน้อยกว่า มันก็เลยทำให้ตัวของอีกฝ่ายหนึ่งอะคนที่อายุมากกว่า เขาต้องใช้เวลาค่อนข้างนานเลยอะในการที่จะพิจารณาความสัมพันธ์นะคะว่าจะเอายังไงต่อดี เพราะว่าตัวของเขาอะสิ่งที่เขาต้องการจากความสัมพันธ์ เขาไม่มั่นใจว่าฝ่ายที่เด็กกว่าจะสามารถทำให้หรือว่ามอบให้ได้ไหม Romantic feelings นะคะ บอกได้เลยนะว่าตัวคนคุยของคุณนะเขารู้สึกดี รู้สึกชอบคุณมากๆเลยนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่คุณสองคนน่ะมีร่วมกันทั้งคู่นะ ไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกไปเองนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุย เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์ของคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกับคนรักจะได้มีการหันหน้าเข้ามาปรับความเข้าใจ หันหน้ากลับมาคุยกันนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าในช่วงเวลาก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างขรุขระพอสมควรเลยสำหรับคู่ของคุณ เพราะมันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น แล้วมันทำให้คุณกับคนรักมีการทะเลาะ มีการโต้เถียงกัน แล้วทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเลยอะ คุณคิดว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันเริ่มที่จะมีความ toxic มากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้บางคนน่ะมีความคิดนะว่าอยากที่จะหนีไปจากความสัมพันธ์ตรงนี้ อยากที่จะหยุด อยากที่จะเลิกนะคะ แต่ถามว่าคุณได้เลิกไหม ได้ถอยห่างออกมาไหม ก็ไม่นะ โอเคแหละ อาจจะมีช่วงเวลาที่นิ่งๆเงียบๆกันไปบ้างนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอะคุณสองคนก็ยังหันกลับมาคุยกันอยู่เหมือนเดิม ยังมีการแบบ ส่งแชทกัน หรือว่ายังมีการนัดไปเจอกินข้าวกันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันก็ทำให้กลับมาคุยกันอยู่ตลอดอะ แต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้แหละว่ามันเหมือนมีรอยร้าวเกิดขึ้นแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงที่จะทำให้มันดีขึ้น พอมาในช่วงนี้เนี่ยเรามองว่าตัวของคุณกับตัวของคนรักจะได้มีโอกาสที่จะคุยกันนะคะ ได้มีการปรับความเข้าใจ เหมือนตัวของคุณน่ะยังมองเห็น potential ของความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ว่ามันสามารถที่จะไปต่อได้ ไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเป็น dead wood แล้วอะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แบบตายไปแล้วนะคะ ในตอนนี้เนี่ยคุณพยายามหนักมากเลยในการที่จะแก้ไขปัญหานะ พยายามที่จะดูว่าต้นเหตุของปัญหามันมาจากไหน แล้วก็พยายามที่จะคิดหาวิธีในการคุยกับคนรักแบบตรงๆอะ แล้วก็อยากที่จะให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงๆนะคะ ฝั่งคนรักของคุณนะ คนคนนี้เขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่พอสมควรเลยนะ อาจจะมีความใจร้อนไปบ้าง บางทีถ้าสมมติพูดอะไรแบบตรงเกินไปอะ มันก็สามารถที่จะทำให้เขา มีความแบบ defensive ได้นะคะ อยากให้คุณพยายามที่จะคุยกับเขาแบบ ที่ไม่ใช่การโทษอะว่าอุ๊ยอันเนี้ยเธอผิดนะอะไรอย่างเงี้ย คืออยากให้ค่อยๆพูดกันว่าเออเนี่ย เราว่าถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนตรงเนี้ย มาทำอย่างงี้ความสัมพันธ์ของเราอะมันน่าจะดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า คือเวลาที่จะพูดกับเขาอะคือคุณต้องหาวิธีดีๆนะคะ แล้วบอกได้เลยนะว่าแค่คุณเปลี่ยนคำพูดแค่นิดเดียวอะมันสามารถที่จะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณได้เลยจากตอนแรกอะที่กำลังจะลงเขาไปแล้วนะคะ กลายมาเป็นค่อยๆกลับมาพีคอีกครั้งหนึ่งได้นะ ตัวของคุณเป็นคนที่มีความสามารถในการพูดนะคะ ขอให้คุณน่ะเอาความสามารถตรงนั้นน่ะมาใช้กับคนรักนะ คุณสามารถโน้มน้าวใจของเขาได้อยู่แล้วอะ คนคนนี้เขามี passion กับคุณยังไงก็แล้วแต่เขาพร้อมรับฟังคุณนะคะ ขอแค่คุณแบบอ้อน ขอแค่คุณเนี่ยพูดกับเขาดีๆนะ คนคนนี้ยังไงก็ยอมคุณนะคะ ตัวคนรักของคุณนะคะ เขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นได้ทุกลัคนาราศีเลยนะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้เป็นไพ่ Change นะคะ คุณเนี่ยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ กับในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ซึ่งเรามองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณน่ะจะลงมือทำให้การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเอง Healing Family Issues นะคะ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยมันจะเป็นเดือนที่คุณกับคนรักโฟกัสในการ heal ความสัมพันธ์ในการที่จะซ่อมแซมรอยร้าวที่อยู่ในหัวใจของกันและกัน Give your relationship a chance นะคะ คุณเนี่ยยังให้โอกาสความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ไปต่อนะ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกเหนื่อยมากๆเลย รู้สึกท้อนะคะ ในบางวันเนาะ เวลาที่เราทะเลาะกัน รู้สึกว่าอยากที่จะวิ่งหนีออกไปไกลๆ แต่ยังไงคุณก็ยังอยากที่จะกลับมาอยู่กับคนคนนี้อ่ะ มันก็เลยทำให้คุณยังฮึดสู้ต่อ Make the effort นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณใส่ความพยายามในการแก้ไขปัญหานะ บอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากๆตามที่คุณต้องการเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็ม 100% อย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ